สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับไอซ์อัมโฮมคาร์วันนี้ไอซ์จะพาไปดูรถยนต์สภาพป้ายแดง แต่ว่าเราขายกันในราคามือสองมันจะเป็นรถยนต์รุ่นอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ คันนี้ก็คือ Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2017 คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลย มาดูตัวรถรอบคันกันก่อน รถคันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงาน อันดับแรกเลยเราไปดูด้านหน้าของรถคันนี้กันก่อนว่ามันเคยเกิดอุบัติเหตุมาบ้างหรือเปล่า ดูที่ฝากระโปรง เปิดมา ดูฝากระโปรงครับซีล เดิมจากโรงงานสติกเกอร์มกยังอยู่ครบ น็อตซ้าย แล้วก็ขวาไม่มีร่องรอยการถอดแต่อย่างใดและในส่วนของแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมจากโรงงาน ขาหน้ามีรอย โค้ดจากโรงงานอยู่ตรงนี้ยังเหมือนเดิมเลยยังไม่เคย มีการซ่อมแซมหรือดัดแปลงใดๆนะครับในส่วนของด้านหน้าตรงนี้สบายใจได้ในส่วนของด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังการด้านหน้าเราสบายใจแล้วดูในส่วนของด้านหลัง เปิดด้านหลังท้ายของรถคันนี้ขึ้นมา ดูซีลฝากระโปรงด้านหลังฝาเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็ดูในส่วนของหัวน็อต นี่ หัวน็อตเดิมเลยยังไม่มีการถอดทำสีแต่อย่างใดทั้งสองฝั่งไหม อันนี้ก็เป็นน็อตเดิมจากโรงงานครับเรามาดูในส่วนของ ท้ายรถกันบ้างว่ามันเคยโดนช้อนมาบ้างไหมนี่ ท้ายเดิมครับซีลเดิมจากโรงงานเลยอุปกรณ์ยางอะไหล่อยู่ครบหมดเลยคันนี้ผมบอกเลยว่าก็สบายใจได้ว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาเลย หน้าหลังน็อตเดิมยังไม่เคยขยับไม่เคยถอดเคลียร์สีเลย คุ้มมากๆครับกับรถเดิมสภาพแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในของรถคันนี้กัน เราก็อยู่ภายในของเจ้าตัว Honda Civic FC ตัว Top 1.8 EL ปี 2017 ของเราแล้วนะครับเริ่มจากฝั่งประตูคนขับนี่จะเป็น ปุ่มปรับ กระจกไฟฟ้านะครับเป็นออโต้ด้วยแล้วก็ปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าหมดเลยนี่ปุ่มก็จะเป็นปุ่ม Push Start นี่ปุ่ม Push Start สีแดงๆของเรา ในส่วนของพวงมาลัยพวงมาลัยยังใหม่อยู่เลยยังไม่มีรอยลอกเลย มีปุ่มของ Cruise Control ให้ควบคุมคันเร่งแล้วก็ควบคุมเครื่องเสียง multifunction นี้ฝั่งนี้เลยรับสายเชื่อมบลูทูธได้ครับแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าดูผมนั่งนี่ เป็นไง ไฟฟ้าโอ้โหขยับได้เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์เบาะขึ้นมานี่ ให้ความสปอร์ตหรูหรา luxury นี่แล้วก็เกียร์จะเป็นอยู่ตรงนี้ โอ้โหมีที่วางแขนให้ด้วยขับสบายไปเลยแล้วก็ในส่วนของจอเป็นจอ touch screen นะครับทุกคนนี่แล้วเราก็ปรับแต่งสีได้ด้วยนะอันนี้สีน้ำเงินมันจะมีสีให้เราเลือกสีแดงสีส้มแล้วแต่คุณจะเลือกเลขไมล์รถคันนี้วิ่งมาเพียง 99,157 กิโลเท่านั้นเองถือว่ารถ3ปีวิ่ง 90,000 โลถือว่าคุ้มมากๆแถมคันนี้เรายังได้ชุดแต่งรอบคันอีกนะครับทุกคน book service ยังอยู่ให้นี่มีสมุด book อยู่ครบนะครับแล้วก็ โดยรวมรถคันนี้ผมบอกเลยเบาะหนังสีดำยังใหม่อยู่ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดใครได้ไปถือว่า คุ้มมากๆสำหรับท่านใดที่สนใจอยากเป็นเจ้าของ Honda Civic FC ตัวท็อปของเราคันนี้แล้วนะครับ เราเปิดขายเพียง 699,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าเลยสำหรับของแถมของรถยนต์คันนี้ที่คุณจะได้ไปชุดแต่งรอบคันคุณได้ไปอยู่แล้วและในส่วนของการรับประกันหลังการขายคือรถคันนี้คุณสามารถขับเข้าศูนย์เคลมศูนย์ได้ฟรีๆเลยทางร้านดูแลค่าใช้จ่ายให้หมดทุกอย่างและที่สำคัญคุณจะมีช่างประจำตัวรถคุณ1 ปีทั่วประเทศไม่ว่าคุณจะแบตหมดน้ำมันหมดอยู่ที่ไหนก็ตามคุณจะมีช่างของคุณไปคอยไปดูแลรถให้คุณถึงที่ทั่วประเทศเลยครับทางร้านเราเน้นดูแลกันแบบนี้เลยและที่สำคัญรถคันนี้ฟรีจัดฟรีโอน แล้วก็แถมดอกเบี้ย 0% ให้คุณอีก1 ปีผ่อนเพียง 11,000 บาทดอกเบี้ย 0% เนี่ยคุณผ่อนได้ปีหนึ่งเลยสบายๆไม่ต้องเสียดอกเบี้ยในปีแรกนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของคันนี้แล้วก็ติดต่อมาได้ครับที่เพจร้านของเรารถมือ2ฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์หรือติดต่อมาที่ไอซ์โดยตรง 0972293857 นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไอซ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ EP หน้านะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ Channel YouTube ของเราด้วยไอซ์จะได้มารีวิวรถใหม่ๆให้คุณได้ชมกันคุณจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่เรานำเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ไปกัน ตากล้องเดี๋ยวพาเที่ยว ขอเลื่อนบอกก่อนโอ้โหซีวิกอะครับทุกคนน้องๆน้องๆเคยเห็นซีวิกหรือเปล่า นี่ FC ด้วยมีกล้องหลังด้วยครับอุ้ยแรงแรงแรงอะ รถแรง